สวัสดีค่ะ วันนี้หมีเป็ดมา staycation ที่โรงแรม Novotel Sukhumvit ยี่สิบ เราพักห้องประเภท Superior แพ็กเกจ staycation เนี่ยเขาจะแถมห้องพัก แล้วก็แถมอาหารเย็น แล้วก็บุฟเฟ่อาหารเช้าสำหรับราคาแพ็กเกจนะคะจะมี สอง ราคาก็คือ สามพัน บาทกับ สี่พัน บาท ถ้า สี่พัน บาทจะได้ห้อง Executive ที่มีขนาดใหญ่กว่า Superior ซึ่งเราพักห้อง Superior ก็รู้สึกว่าขนาดเขาก็กำลังดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เข้ามาซ้ายมือของห้องนะคะ ก็จะเป็นตู้ที่มีเตารีดไว้ให้ เป็นตู้เสื้อผ้า อ่า ว้าว มีเตารีด มีที่รองรีด ไม้แขวนเสื้อ ไฟฉาย แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำให้ด้วย ตรงนี้คือที่นั่งถอดรองเท้าใส่รองเท้าเนอะ แล้วก็เอารองเท้าไว้ข้างล่าง แล้วก็เราชอบตู้เก็บของของเขามากเลย คือมีชั้นวางที่ขนาดใหญ่ สามารถวางกระเป๋าเดินทางแบบล้อลากได้ เก็บของได้เยอะมาก ไม่เกะกะ เป็นระเบียบ ชอบ ดูห้องน้ำ คือวัสดุดีมากนะ ไม่ก๊องแก๊ง แน่นตึบ เป็นอ่างล้างหน้า ผ้าขนหนู หมวกอาบน้ำ cotton bud ยาสีฟัน แปรงสีฟัน พร้อม เครื่องชั่งน้ำหนัก แบบที่เป็นเข็มอ่ะ อันเนี้ยมัน มันใช้ได้จริง ถ้าเป็นแบบตัวเลขบางทีก็ฐานหมดมั่งอะไรมั่งเนาะ อันนี้เป็นส่วนของสุขภัณฑ์ที่มีประตูปิดไว้ด้วย โอเค นี่ครับ อันนี้คือส่วนของ shower เขาเป็นกระจกใส เห็นทะลุเตียงนอนออกไปเลย แต่เราสามารถจะปิดผ้าม่านได้ตรงนี้ ตรง curtain ที่เป็นสวิตช์อยู่ข้างๆกับอ่างล้างหน้านะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดผ้าม่านปิดลงดู ทีนี้เราก็จะอาบน้ำได้อย่างสบายใจ แต่อันเนี้ยเมื่อกี้เราสะดุดทีนึงนะ ตรงส่วนนี้ต้องระวังนิดนึง หรืออาจจะเป็นความซุ่มซ่ามเฉพาะคน อ่า นี่คือส่วนของห้องนอน เตียง มีหมอนให้สี่ใบ น่าจะนอนสบายนะ เดี๋ยวลองนอนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีไฟที่พื้นด้วยตรงนี้ เวลากลางคืนเดินมาเข้าห้องน้ำก็จะได้เห็นทางเดิน แต่ที่นี้ปลั๊กยังเป็นแบบเก่าอยู่ ยังไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ก็เป็นแบบสามขา โต๊ะทำงานเล็กๆ ก็ ก็ไม่เล็ก แต่ว่าก็กรุบกริบ สามารถทำงานได้ เหมาะ มีโคมไฟ แล้วก็มีปลั๊กเยอะอยู่ เรียบร้อย อ่ะ อ๋อ ตรงนี้มีน้ำเปล่า ให้สองขวดเป็นมาตรฐาน แล้วก็มีชากาแฟ ให้ดูวิวข้างนอกไหม อันนี้เป็นวิวจาก ซอยสุขุมวิทยี่สิบ ช่วงเย็นๆ แสงก็น่าจะสวย แต่ว่าเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ rooftop ข้างบน ก่อนไปดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นเดี๋ยวเราไปกินครอฟเฟิลกันก่อนป่ะ เรามาชิมครอฟเฟิลกัน เราอยู่ในคาเฟ่ของ Novotel Sukhumvit ยี่สิบ น่าจะเป็น gourmet หรืออะไรสักอย่าง ราคาครอฟเฟิลชิ้นละ ห้าสิบห้า มีรส original ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็วอลนัทคาราเมล อันนี้เป็น เป็นหน้าตาแบบที่เชฟแต่งมาให้เราถ่ายรูปรีวิวนะ ถ้าใครมาสั่งอาจจะได้หน้าตาที่แตกต่างก็ไม่ต้องงง แต่ว่า รสชาติน่าจะเป็นแบบเดียวกัน ชิมแบบ original ก่อน หอมเนยชัดเนื้อไม่ได้แน่นมาก เบาๆ ต่อมาชิมรสสตรอเบอรี่แล้วกัน ราดซอสสตรอเบอรี่มา แล้วก็ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สด อืม หอมหวานรสนมนม อืม อืมอืมช็อกโกแลตอร่อยสุดเข้มข้นสุด ช็อกโกแลตดีมากเลย ขมดีแล้วก็ หวานมาสู้แบบกำลังดีอ่ะ ชิมแล้วสี่รสเราชอบช็อกโกแลตมากที่สุดรองมาก็คือสตรอเบอรี่ เดี๋ยวไปดินเนอร์หมูกระทะกันต่อข้างบน ตอนนี้เราอยู่บน rooftop ของโรงแรม Novotel Sukhumvit ยี่สิบ เซตหมูกระทะรวมอยู่ในแพ็กเกจ staycation นะ ใน ชุดหมูกระทะเนี่ยก็จะมีไก่หมักหมูหมัก ตับหมูเบคอนแท้ๆที่หอมเบคอนมาก เอาไปย่างนี่คือเบคอนฟุ้งหอม มีกุ้ง มีปลากระพง แล้วก็มีปลาหมึก มีข้าวผัดกระเทียม แล้วก็ชุดผักแบบเบิ่มๆใหญ่ๆเลย น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีน้ำซุป น้ำซุปกับน้ำจิ้มคือขอเติมได้เรื่อยๆ ข้าวผัดกระเทียม ข้าวเม็ดนุ่ม อาจจะมันนิดหน่อย แต่ว่ารสชาติดี เค็มอมหวานหอมกระเทียมชัด ในชุดผักเนี่ยมีบะหมี่หยกให้ด้วยนะ สองก้อนใหญ่ๆ อู้ เครื่องติดละฮะ เครื่องติดละ ไก่นุ่ม เขาน่าจะหมักมีความเค็มในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้รสค่อนข้างกลมนะ ชิมอันนี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่แสงจะหมดแล้วจะมองไม่เห็นนะครับ เบคอน เบคอนแบบเกรียมๆเลย สุด ไม่ไหวละ เอาเป็นข้าวกับช้อนดีกว่า ช้อน อืม อืม กินกับกะหล่ำปีฝอย แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม อืม เบคอนคือดี เบคอนแท้ ย่างให้เกรียมๆไปเลยนะ กรอบ หอม เค็มมัน สุดยอด สารภาพว่าตอนแรกคิดว่าแบบ เฮ้ยทำไมโรงแรมขายหมูกระทะอ่ะ เฮ้ย มันดูไม่ไฮเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่ เพราะว่าวัตถุดิบเขาอ่ะ ก็ up ขึ้นมาเป็นแบบ à la carte อะ เนื้อคุณภาพดี ซีฟู้ดคุณภาพดี ทุกอย่างคุณภาพดีอ่ะ เออ ก็ถือว่าคุ้มนะ อืม
แล้วก็วิวดีเดี๋ยวฉันไป insert วิวให้
ใช่ แล้วก็วิวดีมาก อรุณสวัสดิ์ หลับสบายไหม <laughs> เมื่อคืนเราแปลกที่เนอะ หลับแต่ว่าก็หลับช้าเพราะว่าตื่นเต้น แต่ก็หมอนค่อนข้างแน่น และเตียงก็นุ่มกำลังดีไม่ได้ยวบเกินไป บุฟเฟ่ต์มื้อเช้าที่ห้องอาหาร Food Exchange ชั้น เจ็ด นี่ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจเหมือนกัน อาหารหลากหลายปานกลาง แต่ก็มีครบทุกอย่างอย่างที่ควรจะมี มีมุมไข่ ไส้กรอกเบคอน สลัด น้ำผลไม้ มีแซนด์วิช กาแฟอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าโดยรวมให้ฟังแล้วกันเนาะ สลัดผักน้อยไปนิดนึง แต่ว่าเบคอนเด็ด เบคอนเด็ดมาก ไส้กรอกดีหนังตึง น่าจะเป็นไส้กรอกไก่ หวานนิดๆ ครัวซองโอเค ตรงโซนที่เป็นพาสทรีอ่ะ เขาจะวางใต้ไฟอุ่นๆไว้ มันก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในของตัวขนมค่อนข้างชัด สามารถสั่งกาแฟเย็นเพิ่มกับโกโก้ร้อนเย็นเพิ่มได้ ผัดซีอิ๊วอร่อย <laughs> มันหวานมันหวานนิดๆเราชอบ ถ้าเป็นอาหารไทยก็จะมีข้าวต้ม ข้าวผัด วันนี้มีผัดมะเขือยาว ก็นุ่มๆ เผ็ดเล็กน้อย อ่า ถ้าเกิดคนอยากกินอะไรที่เป็นเพื่อสุขภาพก็มีมันม่วง มีเบคบีน มีมะเขือเทศย่าง นะ ก็มาตรฐานโรงแรมทั่วไป สรุปโดยรวมที่พักมาทั้งคืนเนี่ย เราชอบ ชอบบริการมาก เป็นระดับหนึ่งเลย พนักงานทุกคนที่เจอน่ารักมาก ยิ้มแย้ม แล้วก็กระตือรือร้นที่จะต้อนรับทักทายอ่ะ ชอบมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะที่ต้อนรับลูกค้าอย่างดี มันทำให้ ลูกค้ามีความสุขที่ได้มาพักเนาะ นอกจากบริการที่ชอบมากก็จะเป็นโครงสร้างวัสดุอาคารสิ่งก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ดี มันมีความแข็งแรงในวัสดุอ่ะ มันตึบอ่ะ มันไม่ก๊องแก๊งอ่ะ อาหารก็ชอบหมูกระทะแหละ คุณภาพดี อร่อยวิวสวย ดีในแง่ของวิว ชมวิวเมืองสูงๆ มีไฟอะไรแบบนี้ แล้วที่พักค่อนข้างจะดีมาก แต่ถ้าเกิดใครที่เน้นจะมากินให้คุ้มจุกๆ จัดๆ อย่างเงี้ย ไม่คุ้ม อืม ซึ่ง ซึ่งก็เหมาะสำหรับเราที่เริ่มกินเยอะๆไม่ได้แล้ว ราคานี้สามารถใช้ร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ จองล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน มีโปรถึง สามสิบเอ็ด มีโปรถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจองผ่านลิงก์ด้านล่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ให้ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าใครจองไม่ทันโปรนี้เราอาจจะดองคลิปตัดช้า ก็ถือว่าเรารีวิวห้องพักให้ดูละกันนะคะ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย